สวัสดียามเช้าครับ พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยรักประเทศไทยรักความเป็นธรรมทุกท่านครับผม ครับสวัสดีกันยามเช้าครับพี่น้องวันนี้ ก่อนจะเข้าเรื่องการเมือง ตามที่จริงทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นการเมืองหมดนั่นแหละครับ นะครับ เอาเรื่องจราจร 120 กันก่อนนิดหน่อยครับ พอดีมีพรรคพวกจากนครศรีธรรมราช ได้ส่งใบสั่งมาให้ดูว่าเมื่อวานนี้วิ่ง 120 ไปที่ถนนสายตรังมันก็4 เลน ถนนสายนั้นยังให้วิ่ง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ว่าอนุทินนะครับ ศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมไหนว่าจะแก้ ถนน4ช่องทางจราจร ยังบังคับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่เลยขณะนี้ นะครับพรรคพวกส่งมาให้ดูใบสั่งเมื่อวานนี่ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะต้องทำการแก้ไขต่อไปผมจะผลักดันเรื่องนี้ให้เป็นวาระเร่งด่วนให้ได้หลังจากการประชุมพรรคเสร็จสิ้นนะครับพี่น้องเงินพี่น้องประชาชนต้องไหลรินริมถนนมากมายก่ายกองแต่ละวันตำรวจทางหลวงยังตั้งกล้องจับตั้งแต่ชุมพร ยันปากใต้นะครับ ใต้สุดแล้วล่ะเห็นเมื่อวานเนี่ย นะครับพวกโดนใบสั่ง นะครับก็เลยส่งมาดูผมก็เลยส่งเสียงทักทายผู้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมทุกท่านเอาวันนี้เข้าเรื่องเลยนะครับพี่น้อง เอา เมื่อวานนี้ปรากฏการณ์เมื่อวานที่อดข้าวหน้าทำเนียบรัฐบาล นะครับและก็ประชุมประท้วง เรียกร้องที่หน้าบก.นะครับกองทัพบก น้องๆนิสิตนักศึกษาประชาชนผู้บริสุทธิ์ยุติธรรมทั้งหลาย นะครับและวันก่อนที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนิสิตนักศึกษาประชาชนไปชุมนุมกันอย่างมากมายท่ามกลางพรกฉุกเฉินพรกฉุกละหุกเห็นไหมล่ะครับว่าประชาชนเขาไม่ได้กลัวกันแล้ว เพราะเขารู้ว่าพลเอกประยุทธ์มันร้อยเล่ห์พันเหลี่ยม ถ้าผมเป็นพลเอกประยุทธ์เห็นเหตุการณ์เมื่อวานเห็นเหตุการณ์เมื่อวันเสาร์เนี่ยผมลาออกแล้ว อยู่ต่อไปเจ๊งเจ๊งเจ๊งแน่นอน ไม่ว่ารัฐบาลไหนถ้าแข็งข้อต่อประชาชนคนรักความยุติธรรมมันอยู่ไม่ได้ไม่ว่าถนอมประภาสสุจินดา ที่ผ่านมานะครับ อยู่ไม่ได้ทั้งนั้น และยุคนี้เป็นยุคข่าวสารแม้สื่อมวลชนหลักที่ควบคุมโดยไก่อูพันพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิด พลเอกประยุทธ์ตั้งไปควบคุมสื่อไปดูกรมประชาสัมพันธ์จากนายทหารไปเป็นอธิบดีมันก็มีแต่รัฐบาลอัปรีนี้แหละครับแต่งตั้ง นะครับไปควบคุมกรมประชาสัมพันธ์ควบคุมด้านสื่อ สื่อเน่าทั้งหลายสื่อทาสทั้งหลายไม่กล้าเสนอข่าวแก่พี่น้องประชาชนว่าประเทศไทยมันเกิดอะไรขึ้นมีแต่โซเชียลเน็ตเวิร์กเท่านั้นแหละครับพี่น้องที่เราจะพึ่งพอกันได้ นะครับมีแต่โซเชียลเน็ตเวิร์กที่เราพอจะพึ่งพากันได้ นะครับเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยอย่าได้เชื่อข่าวลืออย่าได้เชื่อข่าวปลอมนะครับ วันนี้เอาส่งเสียงไปยังพลเอกประยุทธ์ ระฆังยกที่หนึ่งดังแล้วแน่นอนวันนี้ต้องน็อกแน่นอนถ้าพลเอกประยุทธ์ยังแข็งข้อยังต่ออำนาจเลิกประกาศพรกฉุกเฉินใช้พรบ ควบคุมโรคติดต่อ นะครับพรกฉุกเฉินฉุกละหุกมันไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว นั่นแค่น้องๆนิสิตนักศึกษา แค่เด็กๆแต่ถ้าผู้ใหญ่ไปร่วมด้วยล่ะ มันจะอลังการขนาดไหนนะครับ หลายท่านถามมาว่า จอมพลถ้าแน่จริงทำไมไม่นำ แน่จริงทำไมไม่ไปนำน้องๆนิสิตนักศึกษาล่ะ ผมกราบเรียนไปว่ายังไม่ถึงเวลา ถ้าใครทำร้ายนิสิตนักศึกษาเข่นฆ่าประชาชนเจอจอมพล ปฏิวัติแน่นอน เอากันอย่างนั้นแหละครับ นะครับเราดูให้น้องๆเขาแสดงฝีไม้ลายมือเขาไม่ได้ถูกล้างสมอง ไม่ได้ถูกยอมเยามั่วมอมยอมเยามาอย่างที่เขาเข้าใจ นะครับวันนี้ผมจะพูดเรื่อง ข้อเรียกร้องของนิสิตนักศึกษาประชาชน3ประการ นะครับ น้องๆนิสิตนักศึกษาประชาชนเรียกร้อง3ประการ รอดูท่าทีรัฐบาล2 อาทิตย์ ถ้าหาข้อสรุปไม่ได้ มาตรการจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆตอบโต้รัฐบาล แต่ถ้าผมเป็นพลเอกประยุทธ์ผมลาออกเลย ข้อเรียกร้องของนิสิตนักศึกษาประชาชน1นะครับ ต้องยุบสภา2ต้องร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่3ต้องเลิกใช้อำนาจรัฐคุกคามประชาชนข้อที่3นะครับต้องเลิกใช้อำนาจรัฐ คุกคามประชาชน ย้ำเลยเอา เมื่อน้องๆนิสิตนักศึกษาพูดมาอย่างนี้ มีรองโฆษกทบ รองโฆษกแสนสวยแต่ไม่รวยน้ำใจไม่รวยประชาธิปไตย นะครับ ผมไม่ต้องเอ่ยนามเป็นพันเอกหญิง นะครับบอกว่าม็อบมุงมิงอะไรก็ตามแต่ละครับและแต่เขาจะว่าเราต้องใจกว้างให้คนวิพากษ์วิจารณ์ครับพี่น้องแต่ทีนี้ ที่มีเรื่องราววันนี้นี่ก็จะมาส่งข่าวเนี่ยครับส่งข่าว บทวิพากษ์วิจารณ์ บทวิพากษ์วิจารณ์ของพันเอกหญิงนี้แหละครับเขาวิพากษ์วิจารณ์ข้อเรียกร้องของนักศึกษาเช่นไร นะครับ เอา นี่คือคำตอบ นี่คือ สิ่งที่พันเอกหญิง ได้พูดถึงนักศึกษาทั้ง3ข้อผมเอาสั้นๆนะครับนี่ระดับพันเอก แต่ผมไม่ว่าละครับเขาเป็นกระบอกเสียงของเผด็จการรัฐบาลทรราช ลูกน้องประยุทธ์ลูกน้อง อภิรัชต์คงสมพงษ์ นะครับเขาก็ต้องซื่อตรงต่อเจ้านายแต่เขากินเงินเดือนภาษีพี่น้องประชาชนนะพันเอกหญิงคนนั้นฟังไว้ท่านกินเงินเดือนภาษีพี่น้องประชาชนอย่ามาช่อฉนอำนาจ นะครับ เอา ข้อที่หนึ่งพันเอกหญิงเขาบอกว่า ข้อเรียกร้องต้องยุบสภา นี่เป็นคำพูดของพันเอกหญิงนะรองโฆษกสบเขาบอกน้องคะ อีก2 ปีครึ่งก็เลือกตั้ง ป่านนี้โควิดมา จะหาวัคซีนได้ยังก็ไม่รู้เลย เขาบอกว่าอีก2 ปีครึ่งจะเลือกตั้ง จะหางบแก้โควิดก็ยังไม่ได้เลย ก็ผมบอกแล้วไงว่าพลเอกประยุทธ์อยู่มา 6-7 ปี 5-6 ปีเราเห็นความดีความชั่ว มันจะอยู่อีก2 ปีครึ่งมันก็ชิบหายวายวอดสิครับ ไอ้งบโควิดมันไปไหนล่ะ มันเอาไปซื้ออาวุธยุทธภัณฑ์เอาไปโกงไปกินมากมายก่ายกอง นะครับ อย่ามาอ้างว่าจะหางบโควิดจากที่ไหน นะครับงบทุจริตคอร์รัปชันมากมายก่ายกองที่เอาไปบำรุงบำเรอความสุขส่วนตัวงบลงงบลับมากมายก่ายกองงบที่ผลิตนักเรียนนายร้อยนักเรียนนายสิบ นักเรียนทหารนักเรียนตำรวจ ผลิตไปทำอะไรนักหนามันรบกับใครล่ะทุกวันนี้ก็กดปุ่มทีเดียวมันตายโหงตายห่าทั้งกองทัพ หยุดผลิต กำลังคนเหล่านั้น ลดผลิตครึ่งหนึ่ง นะครับเพื่องบประมาณจะได้มาดูแลพี่น้องประชาชนไม่ใช่สาละวนแต่ซื้ออาวุธ ก็ชิบหายนะที่อย่างนี้มันแดกเงินทอนแดกค่าคอร์รัปชัน นะครับ ส่วนต่างมากมายก่ายกองเอาตอบจันเจ้าย่อๆพอ นะครับ เอาข้อที่สอง ต้องแก้รัฐธรรมนูญ พันเอกหญิงคนนี้เขาบอกว่าอันนี้งงมาก แค่เหตุผลของพรกฉุกเฉิน ที่ออกมาควบคุมโรคติดต่อน้องๆยังไม่เก็ตเลย ตอนทำประชามติ น้องๆทำอะไรอยู่ แก้มาตราไหนเอาชัดๆไปเลย ใช่ที่ป้ายเกี่ยวกับสถาบันหรือไม่เขาว่าอย่างนั้น เขาถามน้องๆว่าตอนทำประชามติเนี่ยอยู่ที่ไหนไม่รู้เหรอ ผมอยากจะกราบเรียนพระเอกหญิงนี้ไปว่าการลงประชามติที่ผ่านมามันไม่ถูกต้องมันไม่ยุติธรรมไอ้คนที่ไปรณรงค์ว่าอย่ามีการรับร่างรัฐธรรมนูญบกพร่องอย่างไรถูกจับเข้าคุก ทหารใช้ม.44 ปิดหูปิดตาประชาชน <coughs> ขอไปครับ นะครับ ตอนลงประชามติ มีแค่16 ล้านคน16 กว่าล้านคนเท่านั้น ตามที่จริงการลงประชามติที่ถูกต้อง มันจะต้อง25 ล้านคนขึ้น นั่นมันจะถึงเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชน แต่นี่ลงมติแค่16 ล้านกว่าเสียง แถมตอนที่ลงประชามติมีการขู่เข็นบังคับ มีการใช้อำนาจรัฐภายใต้ม.44 มันจะเป็นรัฐธรรมนูญประชาธิปไตยได้ยังไงนะครับ มีชัยรุจิพันธ์ก็บอกมาแล้วว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เขาร่างมาเฉพาะกิจ ร่างมาเพื่อสืบต่ออำนาจ นะครับฝากไปยังพันเอกหญิงคนนั้นด้วยทบทวน สมองอย่าได้แต่คิดแต่เรื่องทำลายพี่น้องประชาชนกินเงินเดือนภาษีพี่น้องประชาชนแต่ไปปกป้อง พวกช่อฉนปล้นชาติ พวกอุบาทเลวทรามทั้งนั้น นะครับ แล้วก็พยายามดึงสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับสถาบันท่านอยู่เบื้องสูงแต่มีคนแอบอ้างดึงมาเพื่อปกป้องคุ้มครองมาเพื่อหาประโยชน์ นะครับ จนทำให้สถาบันนี่ นะครับ เพราะฉะนั้นขอฝากไปยังทุกกลุ่มทุกเหล่าอย่าได้ดึงสถาบันมาเกี่ยวข้องนะครับ มาทำลายกันเอามาปกป้องคนชั่ว นะครับสถาบันเป็นที่เทิดทูนเคารพสักการะแก่พี่น้องประชาชนอย่าได้ดึงท่านลงมานะครับเราต่อสู้กันตามวิถีทางประชาธิปไตยว่าไปตามเหตุตามผลเอาแค่นี้ก่อนข้อที่3ข้อที่2นะครับเอาข้อที่3ที่น้องๆนักศึกษาเขาบอกว่าต้องเลิกคุกคามประชาชน พันเอกหญิงก็ตอบว่า น้องคะ ถ้าประชาชนไม่ทำผิดกฎหมายใครหน้าไหนก็คุกคามไม่ได้ เขาพูดว่าถ้าประชาชนไม่ทำผิดกฎหมาย ใครก็คุกคามไม่ได้ พูดมันดูสวยหรูแต่การปฏิบัติมันต่างชั้นบางคนไม่ได้ทำผิดกฎหมายแต่มันยัดข้อหา ใส่ร้าย ถ้าคิดเห็นต่างกับรัฐบาลนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ เรียกร้องไปยังผู้มีความยุติธรรมทั้งหลาย ส่งกำลังใจไปช่วยนักศึกษา นะครับนิสิตนักศึกษาเพราะฉะนั้นเราจะ เอาหูเอานาไปเอาตาไปได้ไม่ได้แล้วครับณวันนี้นี่ ต้องขอความร่วมมือร่วมใจไปยังพี่น้องประชาชนส่งแรงใจ ไปช่วยนิสิตนักศึกษาผู้กล้าที่เขาอยู่แนวหน้าเขากล้าที่จะเข้าคุกกล้าที่จะถูกทำร้ายกล้าที่จะถูก เข็นฆ่าให้ตาย เพื่อไปเรียกร้องความเป็นธรรม ให้เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ เขาไม่ใช่ทำเพื่อตัวเขา อย่างผมเช่นกันล่ะครับ อย่างผมเช่นกันผมไม่ได้ทำเพื่อตัว ตั้งแต่ผมมายืนฝั่งตรงข้ามกับรัฐบาลยืนมานานแล้วด้วยเพราะผมดูว่ามันทำชั่วดีจันใดอย่างไรผมก็ต้องระมัดระวังตัวตลอดเวลา ถ้ารัฐบาลมาดีผมจะด่าทำไมล่ะครับ ผมก็เป็นพวกสิ รัฐบาลไม่ต้องกลัวคนด่าไอ้คนด่าถ้ามันข้อหาเท็จ ส่งข้อหาเท็จด่ารัฐบาลเท็จๆมันจะถูกรุมประชาทัณฑ์เอง นะครับรัฐบาลมีสิ <coughs> ขออภัยครับ รัฐบาลมีกระบอกเสียง รัฐบาลมีสื่อมีกระบอกเสียงก็ออกมาชี้แจงแก่พี่น้องประชาชนสิ ออกมาชี้แจงแก่พี่น้องประชาชน ไม่ใช่คอยกลบเกลื่อนไม่ใช่คอยปกปิด ต้องต่อสู้ด้วยความจริง นะครับ เอาวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับพี่น้องขอส่งกำลังใจแม่น้องที่อดข้าวอยู่หน้าทำเนียบ อย่าให้น้องเขาต้องตายฟรี ขอส่งใจไปยังน้องๆนิสิตนักศึกษาอีก2 อาทิตย์ถ้ารัฐบาลเงียบ หมายความว่า น้องๆนิสิตนักศึกษาประชาชนผู้กล้าผู้บริสุทธิ์จะต้องออกมาเรียกร้องกันอีกครั้งพรกฉุกเฉินกี่ฉบับกี่ประยุทธ์มันก็เอาไม่อยู่แน่นอน ขอบคุณมากนะครับ เช้านี้ขอให้ทุกท่านเดินทาง ไปทำภารกิจไปทำการงานด้วยความปลอดภัยสุขกายสุขใจทุกท่านนะครับ คุณพระคุณเจ้าจงเข้าคุ้มครองทำมาค้าคล่องเงินทองมากล้น จากจอมพล ปฏิวัติ ผู้ที่รักและห่วงใยพี่น้องประชาชนจริงใจ ตราบจนสิ้นลมหายใจครับ สวัสดีครับ